สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้อีกวันนะคะ ที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ วันนี้ตื่นสายหน่อยเพราะว่า สว เขานะคะ คุณแม่เขา น้าๆ เขาเหนื่อยนะคะ ก็เลย <laughs> ตื่นกันสายนะคะ พักผ่อนกันยาวหน่อยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวทานข้าวทานอะไรเสร็จก็จะเตรียมตัวเดินทางอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ
ทานข้าวก่อนเดินทางนะคะ เกี่ยวข้าว ပွႆၶဝ်ႈၸဝ်ႈ။
กินแบบเชียงตุง เพราะว่ากินแบบเปิ้นเป็นอิ่ม
เชียงตุงเราก็แบบนี้แหละ
กินอันแบบคนอื่นนี่กินไม่ได้ ต้องกินแบบบ้านเราเนาะ ถึงจะอิ่มท้อง จะอยู่ท้อง
ก็ตอนนี้ทานข้าวทานอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางต่อนะคะ ห้องพัก <laughs> รีสอร์ท ดีฮักรีสอร์ทนะคะ น่ารักมาก ห้องเขากว้างนะคะ นี่ นั่งรอในรถเลยนะคะ คุณแม่ก็น้าๆ เขา เหมารถตู้นะ ก็เก็บข้าวเก็บของนะคะ เตรียมตัวเดินทางกัน ครบแล้วนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางต่อ ที่แรกนะคะ ออกจากโรงแรมมาก็คือประตูท่าแพนะคะ วันนั้นเรามาตอนกลางคืนนะคะ วันนี้ก็พาผู้สูงวัยเข้ามาตอนกลางวัน <laughs> แดดร้อนนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้เขา ประตูท่าแพ เทรนถ่ายรูปกับนกนะคะ ก็คือเขาจะไล่นกแล้วก็ถ่ายนะ เขาถ่ายลงติ๊กต็อกกันเยอะมากๆ เลย ดูดิ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เอาเลย ถ่ายเลย ใครจะถ่ายก็ถ่ายค่ะ <laughs> อุ้ย กูตกใจ ไม่ตกใจอะไร ตกใจอันนี้เขาโยนให้มาเลย สวย สวย เอา ใครจะไปถ่ายก็ไปถ่ายไป ไม่ตกใจแล้วก็ปลอบใจด้วยการเลี้ยงอาหารต่อนะคะ เอา เอา เออ หาหน่วยหาไหนก็ลังว่า ถือถุงอาหารใส่มือนะคะ ดูสิ
แล้วถือถุงอาหารใส่มือเขาก็มาหมดแล้ว วัดศรีสุพรรณนะคะ มา มา
มา มา เข้ามาข้างในนี่มา
อุโบสถเงินหลังแรกของโลก ไปข้างในกัน ใครจะเช่าชุดไทยใส่ <laughs> ยังบ่เช่า เช่าแอ่วในเมืองเจียงใหม่เปิ้นอีกอะ มาเมืองไทยก็เช่าชุดเปิ้นใส่กะ ใส่ดิ งามงาม อุโบสถเงินนะคะ วัดศรีสุพรรณ นี่เขาเช่าชุดไทยใส่นะ ดูสิ สวยสวย อุโบสถเงินหลังแรกของโลกนะคะ สวยมากเลย ไปอ่ะ ใส่เลย ไปใส่ไป นวลหล้าเคยมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง <laughs> นี่ครั้งที่สองละ ตอนนั้นถ่ายรูปนิ่งนะ ไม่ได้เก็บภาพวิดีโอ นี่เขาเช่าชุดไทยใส่เนี่ย
ต้องให้คนเก่ง
สาเตื้อ สาเตื้อ
จ้า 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 น้องเท่านั้นเนาะ
น้ำมนต์นะคะ ผูกข้อไม้ข้อมือ
น้องข้ามก็จะนั่งนี่ เขาจะไปใส่ชุด สาวๆ จะไปเช่าชุดไทย
สวยงามนะคะ นี่เขาทำเครื่องเงินตรงนี้
ทุกอยู่นี่ก็ให้ใช่ นี่เอาไว้นะ ได้หมดเลยกับช้อน
อากาศร้อนมากๆ นะคะ อะโวคาโดสักแก้ว พาเด็กๆ กับ สว เข้ามาเที่ยวห้างนะคะ มาเที่ยวเซ็นทรัลเขาว่า หรือว่ากาดหลวงแอร์พอร์ตหรือเปล่า <laughs> แล้วตามมาข้างหลังนะ รถสองคัน <laughs> พาสาวๆ เข้ามาเที่ยวเนี่ย สาวเหลือน้อย
แต่ถ้ารู้ไหม หนุ่มคำมันลื้อต้องโดนหนังยางติ๊กติ๊กติ๊ก
ใคร
หนุ่มคำไง
ใครเป็นคนดีด
แม่มันอะดิ อย่างนี้ก็ไม่มา อย่างนี้ก็ไม่มา หนังยางจัดการซะเลย ความดื้อของหนุ่มคำ โอ้ย เดี๋ยวพี่
ไปที่ไหนก็ไม่หลงคนอื่นนะคะ ไปกันเป็นมุกเป็นจุ่ม
มีแต่จะหลงทางนะคะ มีแต่จะหลงทางค่ะ อันนี้เขารู้ว่าแล้วว่าเรามาจากเจียงตุง
เออ เขารู้อยู่ เรามาจากเชียงตุงอะเนี่ย แม่อยากได้อะไรอะเมื่อกี้
น้ำหอม
โชว์รูม
ตกแต่งโทนสีโครเมียม ไฟด้านหน้าเป็นแบบมัลติ LED ไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ สบายค่ะ รวมไปถึงคอนโซลด้านหน้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดนะคะ จอสี
เขาไม่เคยขึ้นลิฟต์ พา สว เข้ามาเที่ยวห้างนะคะ ขึ้นลิฟต์ครั้งแรก <laughs> เออ เขาไม่เคยขึ้นมา ก็ตลกเฮฮากันไป
ตลกกันค่ะ
เออ ลิฟต์ก็โชคดีนะคะ ไม่หงายหลังซะก่อน อันตรายนะคะ สวยจังวะ โอ้ เข้าไปกันนะ ฮะ เสียงเขาแบงเข้าไปนะ พาเด็กๆ เข้ามาเล่นของเล่นข้างบนนะคะ แล้วก็คุณแม่หิวข้าวไปกินข้าวมาแล้ว แล้วจะกลับลงไปแล้วนะคะ ขึ้นลิฟต์ครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นกัน แต่ก็ผ่านไปได้อะ <laughs> อ้าว <laughs> กว่าจะพ้นไป แต่ละ ซื้อตั๋วเข้านะคะ แดนเทวดา ไปดูซิว่าข้างในมันจะเทพขนาดไหน ตั๋วเปล่านะคะ คนละ 80 บาท บอกว่าแดนเทวดาสั่น โอ้ เขาก็ตกแต่ง
รอเขานี่ก่อนละ
แต่งแบบธรรมชาติ น่ารักมากนะคะ ฝรั่งค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเขานะคะ ก็ใส่ชุดไทยกันมาถ่ายรูป ว่า ทำไม ถ้ำพระเศรษฐีอะ ถ้ำพระเศรษฐีอะ เขาก็ตกแต่งนะคะ
แดนหรือว่าแดนอะไรนะ แดน
ทางทะเลหมอกว่ะ โอ้โห หมอกเยอะจัดจนไม่เห็นอะไรแล้วล่ะ หมอกเยอะจัดจนไม่เห็นอะไร เอายาผูปุ่น เอาอันนั้นใส่นะติ๊กๆ อะ โอ้โห ทะเลหมอกจริง
ทะเลหมอกว่ะ เป็นห้อง เป็นทะเลหมอก
เอา พาคนเฒ่าเขามาชมทะเลหมอกเนี่ย นี่ สร้างทะเลหมอกไว้
เปิดมาบ้านเลยล่ะ
โย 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 ศิลปะ หนึ่ง สอง อ๋อ แม่ เอาดีๆ หนึ่ง สอง โอเค อ่ะ หามุมสวยๆ ถ่ายนะคะ อ่ะ พี่จะมาอยู่มุมนี้อีก อ่ะ เขาบอกว่าแดนสวรรค์นะ ดูพระพุทธรูปอยู่ข้างบน ไม่เห็นอะไร หมอกเยอะสัส <laughs> หมอกปลอม 80 บาทนะ ซื้อแล้วก็ได้จับบัตรขาวเขาแป๊บเดียวจริงๆ อะแหละ <laughs> เข้ามาก็ยื่นคืนเขาไปเลย 80 บาท <laughs> เขาเขียนป้ายบอกไว้นะคะ พี่ยักษ์เขาบอกทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางบาปมากๆ นะ ขอบอก <laughs> เขาดูแลอย่างดีนะ จุดที่เป็นที่ท่องเที่ยวของเขานะคะ จุดได้รายได้ของเขา อ่ะ ใครอยากจะไปสวรรค์นะคะ มา บันไดสวรรค์เขาชี้ทางให้แล้ว แต่ว่าแดดร้อนไปหน่อยนะ มุมนี้ก็สวย สวย มาบนสวรรค์ก่อนแล้วกัน
เนาะ เฒ่าคนแก่ก็ไปสวรรค์
บันไดสวรรค์เนี่ยใช่ไหม
ไป
ขึ้นไปไหม สาวๆ ใส่ถุงมือ
ขึ้นได้ครั้งละสองคนว่ะ
เหรอคะ
เขาเขียนไว้นั่นไง
ขึ้นไปตรงนี้
บันไดสวรรค์อะ เออ ก็ไปอยู่ที่ตรงเนี้ยแหละ แล้วไง ไปไงต่ออะ
ไปไหนสวรรค์ กระโดดลงไป
เออ นี่เหรอ สวรรค์
สวรรค์ สวรรค์
แดดร้อนนะคะ ร้อนตับแลบเลย ไป ไป ลงไป
บันไดสวรรค์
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 ดอกไม้ก็งามนะคะ สีสวยมากเลย
ไปไหนกันเนาะ
มันไปทางไหน เป๋อะ
ฮะ
เป๋เนี่ย
เฮ้ย พายเป็นนีฟองวิล่ะ
แพะ แพะ น่ารักอะ แพะแคระ มินิบิ๊กมี่ <laughs> มินิบิ๊กมี่ใช่ไหม เชิญให้อาหารแพะนะคะ น่ารักมากเลยเนี่ย อาหารแพะ 20 น่ารักอะ ดูสิ 20 บาท
ถ้าอยากเข้าไปข้างในก็เข้าไปได้ค่ะ
อ้าวเจ้า ให้ ฮัลโหล
อาหารเป้กันนะ
เออว่ะ อาหารเป้ว่ะ
เอาทางนี้น้อง
ให้แบ่งกันกินบ้างอะ <laughs> น่ารัก น่ารักมาก เหยียบ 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 โอ้ย แม่มา เหยียบ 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 อุ้ย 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 เยอะเลย
น้องอะ น้องนี่ มานี่ มานี่
เหยียบ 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 น่ารักอะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอหน่อย เนี่ย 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 นี่ตัวเล็กไม่ได้กินเลย ให้ตัวเล็กกินหน่อย ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย เออ ไม่มีแล้ว น่ารัก น่ารัก แพะแคระ นี่กันเด้อ แพะแคระ มินิปิกมี่ น่ารักนะคะ ออกจากน้องแพะมา มาตามทางแดนสวรรค์ แต่งตัวเซ็กซี่นะ สาวๆ พม่านะเนี่ย มาจากพม่า แดนเทวดา ตามลูกศรที่เขาชี้นะคะ มีอะไรอีกอะ แมวเหรอ กระต่ายเหรอ เออ กระต่ายจริงด้วย อ๋อ น้ำตกเจ็ดสี น่ารัก <laughs> กระต่ายนี่ยังไม่เคย <laughs> ไปใกล้ชิดสัมผัสนะคะ นี่เขาเล่นได้นะ ญี่ปุ่นเลย นี่แหละ เอาเลย บ้านของเขานี่นอนกองกัน ดูข้างๆ กันสิคะ มีไก่อะ บ้านไก่อะไร ซิลกี้อะ เอ้ย น่ารัก <laughs> นึกว่าเป็นน้องหมาน้องแมวนะ ไม่ร้ายใช่ไหม คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ทำไมหอบอย่างนั้นนะ <laughs> เอา เอา ฮะ แครอทเหรอ มากันเยอะเลย 20 บาท น่ารัก มาแล้ว มาแล้ว นี่ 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 นี่มาเกาะกันเต็มเลยอะ ดูสิ เออ มาเกาะขาเต็มเลยอะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว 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 <laughs> ไม่มีแล้วครับผม หมดแล้วครับผม <laughs> เออ หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> น่ารักนะเนี่ย น่ารักนะเนี่ย เอา เหลืออันนึง เหลืออันนึง ใครที่ยังไม่ได้กิน ใครที่ยังไม่ได้กิน
เอา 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 ถ่ายให้เลย
ว้าย
ไอ้หนุ่มคำมันไม่มานี่หว่า
เหมือนเด็กน้อยเลย
เหมือนเด็กน้อยเลย
กินน้ำค่ะ ดูสิ
กินน้ำตรงนี้
ไปแล้วนะคะ ออกไปแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ 80 บาท ศิลปะ สวยอะ ดูสิ เขาเขียนอะไรไปบ้าง โอ้ เยอะมากเลยนะคะ แบบน่ารักอะ วิมานแก้ว <laughs> ก็แบบสมัยก่อนใช่ไหม อ่านป้ายนะคะ อ่านป้าย อ่ะ <laughs> เอาเลย ดูเลย สวยอะ สวยอะพี่ คลาสสิกมาก สวย มุมถ่ายรูปเก๋ๆ นะคะ นี่มีแต่มุมเก๋ๆ
ไปใส่ซื้อนี่มาปันอันนี้น้องออมไม่เหนื่อยติดขัดผมให้มา
อะไรนะ คนเทวดาเหรอคะ ดนตรี แดนเทวดา มุมของฝากนะคะ ศิลปะ ภาพวาดศิลปะสวยงามมากๆ เลย กำลังจะออกไปแล้วนะคะ 80 บาทของเราหมดแล้ว แถมได้ยางยืดผมที่คาดผมนะคะ สวยๆ 100 นะ สามอัน 100 นะ กระตุ้นเศรษฐกิจเขาดีจริงๆ นะเราอะ <laughs> มากระตุ้นเศรษฐกิจเขาดีๆ นะคะ ก่อนออกไปนะคะ เดี๋ยวขอเข้าถ้ำเขาพระสุเมรุก่อน <laughs> นี่ อ๋อ แล้วก็ตกแต่งก็สวยงาม ก็เห็นกันหมดนะ พี่น้องไทยเขาก็มาเที่ยว โอ้ พี่เปียงก็มานั่งเซลฟี่อยู่คนเดียวก่อน ซื้อที่คาดผมใหม่แล้วนะคะ ลองแล้วมานั่งเซลฟี่อยู่
ลองแล้วค่ะ
ลองแล้วมานั่งเซลฟี่อยู่คนเดียวนะคะ
อันนี้อันเดียวไป อันนี้มันปิดไว้อะ มันมองไม่เห็น
ออกแล้วนะคะ
เดินออกไปดิ เดินออกไป
หมดแล้ว 80 บาท เดินไปเลย
เดินออกไปเลย
แดนสวรรค์ แดนเทวดา ไม่รู้วัดอะไรนะคะ อ่านตามชื่อป้ายเลย เขาบอกว่าวัดเด่นสลีศรีเมืองแกน วัดหลวงเมืองแกน หรือว่าวัดครูบาเจ้าเทือง มาตสีโล วัดเด่น วัดบ้านแดน ใช่ไหม วัดบ้านเด่น อ๋อ ตำบลอินทขิล วัดใหญ่มาก กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ อลังการงานสร้าง เขากำลังสร้างอยู่เนืองๆ ขึ้นไปกราบสักการะนะคะ ข้างใน พระเจ้านาคปรก ข้างในนะคะ เสาเป็นไม้หมดเลย กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ตาย กราบสักการะ วัดเขากว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ กำลังก่อสร้างอยู่ก็มี อ๋อ คือเขาศรัทธาเขาใหญ่แล้วก็รวยมากๆ นะคะ เขาสร้างวัดได้ใหญ่โตขนาดนี้ ดูสิ เอาไปไหนกันวะ เข้าไปข้างในนี่อีกนะ ขอเชิญกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าทันใจนะ พระเจ้าตันใจ เข้าวัดไหนเข้าตรงไหนก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกัน เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ครั้งหนึ่งเคยมาสักการะ สวยนะคะ สวย กว้างใหญ่ไพศาลไปหมด ถ่ายจนโทรศัพท์ร้อนอะ แบตจะเสื่อมอะ <laughs> สวยจริงๆ อีกรูปหนึ่งนะคะ พระเจ้าเงินทันใจเช่นกันนะคะ เข้ามากราบสักการะบูชา ขอหื้อตันอกตันใจ๋ เหมือนอกเหมือนใจ๋ว่าอั้น สวย สวย อ่ะ ทำบุญก่อน ทำบุญก่อน นำดอกไม้ไปบูชานะคะ หน้าพระประธาน ตั้งอกตั้งใจ ขอกันไปนะคะ พรุ่งนี้รวย <laughs> พรุ่งนี้หวยออกนะคะ สองตัวนี่ใหญ่เลย สอง ชาสั่งใหญ่เลย โคนอันว่า มีนกยูงนะคะ พญานาค แล้วก็อันนี้ช้างบิน <laughs> นกหงส์นะคะ พระเจ้าเงิน พระเจ้าทอง พระเจ้าคำ กราบหมดนะ โอ้ พระเศรษฐีนวโกฏิเหรอคะ วัดนี้สวยแล้วก็กว้างมากๆ นะคะ เที่ยวทั้งวันก็ไม่หมดมั้ง <laughs> ถ้าจะเข้ากราบทุกที่ขนาดเนี้ย หามุมใครมุมมัน
ไปดูก่อนเลย เข้าไปข้างในมาดู
ดูสิ แดดร้อนไปหน่อย พระธาตุเขากว้างกว้างนะคะ แต่คุณแม่ไม่ไหวอะ ขอนั่งกราบตรงนั้นนั่นแหละ เหนื่อย ไปถ่ายรูปก็ไป ไป ไป ช่างภาพถ่ายให้ สวย สวย ไป เขาเอาเงินจากไหนมาเยอะแยะนะคะ มาสร้างวัดวาใหญ่โตมโหฬารเลย แตกต่างกันมากกับวัดเชียงตุง
กว้างใหญ่ไพศาลมโหฬาร สวยงาม อลังการงานสร้าง แบตจะเสื่อมแล้วโทรศัพท์อะ ออกมาจากพระธาตุนะคะ เข้ามาในพระวิหาร โอ้ ครูบาเทือง นาถสีโล สวยค่ะ สวยมาก กราบสักการะก่อน ขันเงินขันทอง ดูสิ ออกจากวัดมาแล้วนะคะ เดินทางต่อไป แวะซื้อกับข้าวที่ตลาดแป๊บนึงแล้วก็เข้าที่พักเลยนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ
อ่อน ก็เล่นด้วยผมไงอันเนี้ย
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะคะ ซึ่งก็คือพักที่เดิมที่เรามาฝางคราวก่อนวันที่ 1 ที่พักนั่นนะคะ ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้ว ตอนนี้ก็คือจะเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนแต่เช้า พรุ่งนี้ก็จะขึ้นไปเก็บส้มอีกนะคะ ติดใจส้มเมืองฝางนะคะ <laughs> พรุ่งนี้ก็จะไปเก็บส้มแต่เช้านะคะ ชวน สว เขา เด็กๆ เขาที่ยังไม่เคยไปกันนะคะ ก็สำหรับคืนนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามช่องนวลหล้า เชียงตุง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ